สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบกับผมนะครับ มาวินหลวงพ่อพีนายุคต้นนะครับ เป็น EP ที่จะเอาดาวมาแบ่งปันนะครับ เป็นดาวประกบชุดสุดท้ายนะครับ ที่มีกับผมอยู่ในตอนนี้นะครับ ก็ จะไม่ใช่ขนาดที่ใหญ่นะครับ มันจะมีขนาด ใหญ่กับขนาดเล็กนะครับ อันนี้จะเป็นขนาดเล็กนะที่ผมค้นเจอนะ ก็เหลืออยู่ประมาณเท่านี้แหละ ราคาผมก็ มองว่าจะ แบ่งปันให้นะครับ ให้มัน ผมมองว่าให้มันสมเหตุสมผลมากที่สุดนะครับ ก็ คิดไว้ในใจแล้วนะครับ ว่าอยากได้ดวงละ 550 นะครับ ก็ถือว่าอยู่ที่บุญวาสนาใครแล้วนะครับ ว่า อยากจะเอาไปเก็บ อยากจะเอาไปบูชา หรืออยากจะ แบ่งต่อเอาไปฝากลูกฝากหลานฝากเมียไว้ใช้นะครับ เสริมสิริมงคล หนุนดวงชะตาผู้ใช้ ช่วยในเรื่องหน้าที่การงาน การเงินและความรักนะครับ ส่วนตัวก็ถือว่าดาวเนี่ยเป็นประเภทที่ครบจบเลยในด้านทุกรอบด้านเลยนะครับ ก็ นี่อย่างผมเนี่ยจะชอบเป็นพิมพ์ไข่เป็นพิเศษนะ ถ้าเป็นพิมพ์ประกบเนี่ยดาวไข่เขาเนี่ยด้านหน้า5แฉกเนี่ยจะมีช่อชัยพฤกษ์ นะครับ นี่จะมีช่อชัยพฤกษ์ ด้วย เชื่อกันในเรื่องของ การเจริญเติบโตในหน้าที่การงานนะครับ ช่อชัยพฤกษ์ของข้าราชการนะครับ ในตำรวจในทหารนะครับ อันนี้ก็ข้างประกบนะ ส่วนด้าน8แฉกก็มีช่อชัยพฤกษ์ ถ้าเป็นพิมพ์เล็กเนี่ยให้เราสังเกตดูได้เลยว่าจะมีช่อชัยพฤกษ์นะ เนี่ยเห็นไหมจะมีช่อชัยพฤกษ์ทุกไม่ว่าจะหยดน้ำเล็ก หรือว่าจะเป็นดาวล้อดาวไข่นะครับ ถ้าเป็นพิมพ์เล็กเนี่ยจะมีช่อชัยพฤกษ์ทั้งด้านหน้า5แฉกและ8แฉก แต่ถ้าเป็นพิมพ์ใหญ่ อันนี้ก็จะเป็น ที่เหลืออยู่ก็จะมี2ชิ้นนะ อันนี้ก็คือ หยดน้ำใหญ่นะ หยดน้ำใหญ่ข้างประกบนะครับ อันนี้ก็จะเป็นรูปทรงของโยนีนะ อันนี้ก็ ไม่ค่อยพบเจอน้อยนะครับ ก็มี2ชิ้น เห็นไหมว่าถ้าเป็นพิมพ์ใหญ่จะไม่มีช่อชัยพฤกษ์นะครับ แต่พิมพ์เล็กเนี่ยถือว่าเกี่ยวกับการเจริญเติบโตในหน้าที่การงานด้วย เพราะว่า มีช่อชัยพฤกษ์นะครับ ติดอยู่นะครับ เป็นดอกไม้เนี่ย ช่อชัยพฤกษ์ก็คือดอกไม้นะครับ ถ้าเราสังเกตดูนะครับ ก็จะเป็นชั้นผู้ใหญ่แล้วที่มีช่อชัยพฤกษ์ติดอยู่ตรง หัวไหล่นะครับ หัวไหล่ตรงดาวนะครับ ก็เป็นพวกนายพันนายพลนะครับ ระดับนี้แล้วนะครับ ก็เหมาะกับข้าราชการด้วย เหมาะกับทุกคนแหละ ผมไม่อยากจะบอกว่าเหมาะสำหรับแค่ใครคนใดคนหนึ่งนะครับ ของหลวงพ่อเนี่ย ราคาเนี่ยมันอยู่ที่ความพึงพอใจของผมอะ <laughs> มันไม่อยู่ที่ความพอใจของใครนะครับ ใครจะมองว่าผมขายถูกแล้วมันไม่ดีมันไม่ใช่ก็อยู่ที่มุมมองนะครับ สิ่งที่ผมมาเนี่ย คือผมอยากให้ ผมหาได้เนี่ย ผมหาได้แล้วบางทีเนี่ย ผมบอกเลยว่าดาวชุดเนี่ยที่ผมได้มาเนี่ยมันหลุดทุนแล้วนะครับทำไมผมถึงกล้าขายราคานี้ เพราะว่ามันหลุดทุนนะครับ หลุดทุนหมายถึงผมขายชิ้นอื่นๆ แล้วมันได้กำไรแล้วไม่ขาดทุนแล้วนะครับ ผมถึงกล้ามาขายดวงละ550นะครับ ให้พี่ๆ แล้วก็ มันก็อยู่ที่มุมมองของพี่แล้วว่าพี่อยากได้หรือเปล่าแค่นั้นแหละ แต่ผมก็มีหน้าที่ที่จะต้องทำต่อไป มีหน้าที่ที่จะต้องมาแบ่งปันต่อไปนะครับ ส่วนในเรื่องของ ใครดูแล้วชอบก็ ลองทักมาถามได้ ราคาแค่550 บาท แต่ก็แจ้งไว้ก่อนนะครับ ช่วงนี้ยังไม่ได้เลี่ยมนะ โอ้โห มีเลี่ยมคาไว้10องค์นะ ถ้าใครอยากได้เลี่ยมพี่ต้องเอาไปเลี่ยมเองก่อนนะ ให้ผมเคลียร์งานรอบแรกก่อน <laughs> โอเค ก็ขอบคุณเฮียทุกคนมากนะครับ ขอบคุณที่เมตตาเช่าวัตถุมงคลผมตลอดเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นทั้งต่างประเทศหรือในไทยนะครับ ก็กราบขอบพระคุณอย่างใจจริงนะครับ ที่คอยสนับสนุนและอุดหนุนผมมาโดยตลอดนะครับ เงิน10บาท20บาทนะครับ ก็เป็นแรงผลักดันให้ผมมีกำลังใจในการ มาเผยแพร่วัตถุมงคลยุคต้นหลวงพ่อต่อไปนะครับ ขอบคุณมากเลยนะครับ วันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ